สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับ One Day Seminar ของ Atomy ของเราครับ ผม Star Master จตุรงค์ เกิดรัตน์ วันนี้มีเรื่องที่น่าตื่นเต้นมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับสำหรับ Atomy ของเราครับ แต่ก่อนอื่นผมอยากพูดถึงภาวะปัจจุบันของเราก่อนนะครับ เป็นช่วงเวลาที่น่าห่วงใยสำหรับทุกๆคนจริงๆ เพราะว่าตอนนี้ภาวะที่โควิดระบาดระลอก3นะครับ หรือเราก็ยังไม่รู้ว่าจะระบาดไปอีกกี่ระลอกก็ต้องบอกว่าน่าเป็นห่วง ก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะครับ สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญในเบื้องต้น แต่วันนี้เนี่ยด้วยภาวะโควิดที่เกิดขึ้น ชัดเจนมากๆเลยนะครับ เพราะปีนี้เป็นปีที่2แล้วที่โควิดเข้ามาสู่ประเทศหรือโลกของเรานะครับ สร้างความเสียหายสร้างปัญหามากมายในเศรษฐกิจ และสัมผัสได้ชัดเจนมากเลยว่าเศรษฐกิจของเรา มีปัญหา คำว่ามีปัญหาหลายๆท่านคงได้รับผลกระทบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือทำการค้าใดๆก็ตาม วันนี้ครับ ผมอยากจะบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้จากอะโทมี่คือ ท่านประธานจะสอนหรือพูดอยู่ประโยคหนึ่งที่ผมชอบมากๆครับ คือเวลาเราสิ้นหวัง ความหวังสุดท้าย คือการมีความหวัง เราทุกคนจะต้อง เดินไปครับ เราจะต้องมีความหวัง และเราจะต้องผ่านไปให้ได้ เพราะนั้นครับวันนี้ผมจะใช้เวลาในการบอกเล่า สิ่งที่เรียกว่าโอกาส หรือทางเลือกที่เชื่อว่าหลายๆท่านก็มองหา ผมย้อนไปอดีตสำหรับตัวผมนิดหนึ่งครับว่าที่ผ่านมาผมเองเป็นนักธุรกิจนะครับที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์ และวันหนึ่งผมก็ได้ มองเห็นว่าในอนาคตครับ ก็น่าจะมีปัญหาเช่นเดียวกัน เนื่องจาก digital marketing หรือ social network เข้ามาเนี่ยทำให้ธุรกิจของผมเริ่มประสบปัญหาในการขายเนื่องจากว่ารายได้ลดลงเรื่อยๆ คู่แข่งทำงานง่ายขึ้นเรื่อยๆ แต่วันหนึ่งครับอะโทมี่ได้เข้ามาสู่ชีวิตผม และสิ่งนั้นเป็นโอกาส และผมจะเล่าให้ทุกคนฟังครับว่าโอกาสนี้เป็นโอกาสที่ผมพูดอยู่เสมอ ตั้งแต่วันแรกที่ผมเข้ามาเลยก็คืออะโทมี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตของผม และผมเชื่อว่าเป็นโอกาสที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตของทุกท่านเช่นกัน วันนี้ผมเริ่มต้นด้วยผลลัพธ์ครับของความสำเร็จของคนที่ได้ตัดสินใจเลือกธุรกิจอะโทมี่ ต้องบอกว่าท่านจะเห็นได้จากในรูปนะครับ อันนั้นคือบุคคลที่ประสบความสำเร็จในระดับสูงสุดของอะโทมี่ ชื่อตำแหน่งก็คือ Imperial Master Imperial Master สำหรับคนใหม่อาจจะยังไม่รู้จักครับ แต่บุคคลที่เป็น Imperial Master จะเป็นผู้ที่ได้รับรางวัล มูลค่า 30 ล้านบาท ในวันที่เขาประสบความสำเร็จในระดับนั้นครับ 30 ล้านบาทเป็นรางวัลณวันรับตำแหน่ง แต่บุคคลซึ่งไปถึงจุดสูงสุดในแต่ละคนนั้นจะมีรายได้มากถึง3ล้านถึง6ล้านบาทต่อเดือนครับ รายได้ขนาดนี้ผมเชื่อว่า บุคคลเหล่านั้นได้มีชีวิตเป็นของตัวเองได้ ใช้ชีวิตในรูปแบบที่ตัวเองได้ฝันไว้แล้วก็สามารถเดินโดยไม่ต้องห่วงอะไร ข้างหลังครับ แต่และเส้นทางสู่ความสำเร็จตรงนั้นล่ะที่จะไปถึงบันไดสุดท้ายคือได้30ล้านบาทเป็นเจ้าของเงิน30ล้านบาทและมีรายได้3ล้านถึง6ล้านบาทต่อเดือน มันเริ่มต้นอย่างนี้ครับผมขอเข้าไปในส่วนของแผนรายได้หรือแผนการตลาดของเรา ระบบของ ATOMY ครับจะให้นักธุรกิจทุกคนที่ตัดสินใจที่จะเริ่มทำธุรกิจ เข้ามาได้ง่ายมากก็คือการสมัครนั้นไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆครับ แล้วก็การรักษาสถานะต่อ1ปีนั้นเพียงแค่เราเป็นผู้ใช้สินค้าเพียง1ชิ้นเท่านั้นการมีอายุหรือการเป็นบุคคลที่มีรายได้จากธุรกิจของเราก็จะคงอยู่กับเราไปตลอด1ปีครับ และจะต่ออายุไปทุกๆปีทันทีที่เราซื้อของ1ชิ้นในการบริโภค ในทางการทำธุรกิจครับหลายคนอาจจะบอกว่าแล้วมันมีภาระอะไรบ้างในการทำธุรกิจต้องบอกว่า ATOMY ก็สร้างระบบมาอย่างสุดยอดมากๆเลยคือในแต่ละเดือนครับไม่มีใครบังคับว่าเราจะต้องซื้อของเท่าไหร่ นั่นหมายความว่าเราไม่มีเงื่อนไขในการรักษายอดครับ ถ้าเราสามารถเคลื่อนสินค้าหรือสร้างองค์กรของเราไปได้นั่นก็เกิดเป็นรายได้ของเราครับ นอกจากนั้นสิ่งที่เรา ได้สะสมได้ใช้สินค้าจะเปลี่ยนเป็นคะแนนเฉพาะส่วนบุคคลของเรา ถึงตรงนี้ผมอยากพูดเพิ่มเติมนิดหนึ่งว่าระบบของ ATOMY ของเราครับเป็นระบบที่เรียกว่า binary system นั่นหมายความว่าเมื่อเราได้ตัดสินใจเข้าสู่ธุรกิจ เราก็จะเป็นผู้สร้างธุรกิจครับ และเราจะสามารถสร้างธุรกิจ2สายงานคือ binary โดยเมื่อเราสร้างทางซ้ายกลุ่มทางซ้ายของเรา1กลุ่มทางขวาของเรา1กลุ่มและดูแลให้กลุ่มตรงนี้เติบโตขึ้นเราจะสามารถมีรายได้กับ ATOMY ได้ครับ รายได้ในส่วนแรกซึ่งผมอยากจะกล่าวถึงก็คือรายได้ที่เรียกว่าคอมมิชชั่นครับ ในระบบของ ATOMY นั้นเราจะดูครับใน3จุดก็คือจุดที่ตัวเราสะสมคะแนน นะครับเราได้ใช้สินค้าก็จะมีคะแนนส่วนตัวซึ่งแสดงไว้ในตารางนะครับ ถ้าเราเริ่มใช้สินค้าเรามี 10,000 คะแนน นะครับซึ่งประมาณ600 บาทถึง 1,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเราก็จะกลายเป็นบุคคลที่มีโอกาสจะรับรายได้ที่เรียกว่าคอมมิชชั่นจาก ATOMY และเมื่อเราได้กระจายสินค้าหรือเคลื่อนสินค้าครับ โดยสร้างสายงานทางซ้ายและสายงานทางขวา ยกตัวอย่าง เช่นเราสามารถสร้างยอดการใช้สินค้าทางซ้ายได้ 300,000 คะแนนทางขวาได้ 300,000 คะแนน ถ้าเรามี 10,000 คะแนน เราจะเป็นบุคคลที่มีรายได้700 บาทครับ และรายได้นี้จะเกิดเป็นรายได้รายวันถ้าสมมุติว่าทั้งกลุ่มทางซ้ายของเราสร้างยอดขาย ได้อย่างต่อเนื่องสร้างยอดการใช้สินค้าได้อย่างต่อเนื่องเช่นในทุกวันเรามี 300,000 และ 300,000 คะแนนเราก็จะได้700 บาทในทุกๆวัน สำหรับบางคนที่ได้ใช้สินค้ามาจำนวนมากพอจนเรามียอดสะสมส่วนตัว ถึง 300,000 คะแนน และเราได้สร้างหรือดูแลทีมงานหรือผู้บริโภคของเราให้มีทางซ้าย 300,000 ทางขวา 300,000 เช่นนี้รายได้ของเราครับจะเปลี่ยนจากวันละ700 บาทเป็นวันละ 2,000 บาทครับ จากตารางทั้งหมดเนี่ยจะเห็นว่ารายได้รายวันของเราสามารถมีเริ่มต้นตั้งแต่700 บาท 2,000 บาท เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเมื่อองค์กรของเราใหญ่ขึ้นไปจนถึงเรามีรายได้วันละ 40,000 บาทครับทุกคน จากตรงนี้ต้องบอกว่า รายละเอียดในส่วนของรายได้ต่างๆเนี่ยอยากให้ทุกท่านได้สอบถามจากผู้แนะนำอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่ามีรายละเอียด มากนะครับรายละเอียดลึกนะครับซึ่งเป็นเงื่อนไขที่จะทำให้ท่านได้รายได้ แต่ในส่วนคอมมิชชั่นครับ มีโอกาสที่จะได้เป็นรายวันในทุกๆวัน นอกจากนั้นครับเรายังมีในรอบ15วันซึ่งวันนี้ผมจะไม่ได้ลงรายละเอียดลงไปนะครับ รอบ15วันเรายังมีโบนัสให้อีกครับ ในเท่ากับ1เดือนเราสามารถมีโบนัสได้ในวันที่1ถึง15เป็น1รอบและ16ถึงสิ้นเดือนเป็นอีก1รอบครับ ซึ่งนั่นเป็นจุดเริ่มที่จะทำให้เรามีรายได้ในหลักพันหลักหมื่นหลักแสนและหลักล้าน ต้องบอกว่าความสำเร็จทั้งหมดที่ผมได้พูดไปไม่ใช่การขายฝันครับทุกคน ผมกำลังพูดถึงเรื่องจริงพูดถึงโอกาสของเราทุกคน และผมเองนั้นอย่างที่ได้บอกกับทุกท่านผมได้ตัดสินใจเลือกธุรกิจอะโทมี่เช่นเดียวกัน ก็อยากบอกครับว่าทั้งหมดที่ผมได้เล่าเป็นเรื่องจริง มีผู้ได้ประสบความสำเร็จในแต่ละระดับนะครับตั้งแต่ขั้นแรกจนขั้นสุดท้ายก็อยากให้ทุกท่านได้สอบถามกับสปอนเซอร์ของท่านในการ ดูรายละเอียดเรื่องแผนรายได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ภายใต้ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นครับ มีสิ่งหนึ่งที่สำคัญเพราะว่าบริษัทของเราไม่ได้เติบโตจากการที่เอาคนเข้ามาแล้วก็มาลงทุน แต่เราเกิดจากการกระจายสินค้าและเกิดจากการใช้สินค้าของผู้บริโภคอย่างจริงจัง ตรงนั้นครับเกิดได้ยอดขายเราเกิดได้เพราะสินค้าที่ดีของเรา เรามีสโลแกนใน Atomy ครับว่า absolute quality absolute price สินค้าทุกตัวของเราจะทำภายใต้สโลแกนนี้ครับ คือเราจะยึดถือคุณภาพสินค้าที่ดีที่สุดในราคาที่ทุกคนสามารถซื้อได้ด้วยความสบายใจ นั่นเรียกว่า absolute quality absolute price ที่มาของสินค้าพวกนี้ครับ ต้องบอกว่ามาจากการที่เรามี partner ที่เป็นมืออาชีพ เป็นระดับโลกและมีประสบการณ์มากมายครับ ในส่วนแรกในวงกลมที่ท่านเห็นทั้ง 3 วง ซ้ายมือสุดครับ เป็นเคลีครับ สถาบันวิจัยพลังงานปรมาณูแห่งประเทศเกาหลี สถาบันนี้ครับได้มีเทคโนโลยีสูงแน่นอน เพราะว่าเขาทำดูแลนิวเคลียร์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาได้เอาเทคโนโลยีในระดับอะตอม และเทคโนโลยีที่ลึกมากนะครับที่ต้องบอกเลยว่ามีเฉพาะองค์กรใหญ่ๆจริงๆนะครับ นอกจากนั้นครับเรายังมีโคมาซึ่งเป็นบริษัทที่อายุ 100 ปีของประเทศอเมริกา และมีสาขาทั่วโลกรวมถึงในประเทศเกาหลี ซึ่งชื่อว่าโคมาโคเรีย และทั้งสองสถาบันครับทั้งเคลลี่และโคมาได้รวมกันและจัดตั้งบริษัทที่ชื่อว่าโคมา BNH ครับ ซึ่งจะดูแลเรื่องผลิตภัณฑ์หลายๆตัวของ Atomy ทั้ง Skin Care ครับ ทั้ง Health Care แล้วก็อื่นๆที่น่าสนใจของ Atomy แต่ Atomy ยังเติบโตอีกมากมายครับ จนปัจจุบันนอกจากทั้งสองสถาบันแล้วนะครับ เรายังมีคู่ค้าอีกเกือบ 70 บริษัท ที่เข้ามาครับ แล้วก็นำผลิตสินค้าภายใต้แบรนด์ของ Atomy ต้องบอกครับว่าเรามีสินค้าเกือบ 500 ชนิดแล้วสำหรับคนใหม่ๆ อาจจะบอกว่าทำไม Atomy ไม่ได้ยินเลย ยังไม่เคยได้ยินไม่ได้รู้จัก Atomy เลย ผมต้องบอกว่ายืนยันอีกครั้งครับว่าทุกท่านครับนี่แหละเรียกว่าโอกาส ถ้าทุกคนทั้งโลกใบนี้รู้จักคำว่า Atomy แล้ว วันนี้อาจจะสายเกินไปสำหรับเราครับ ตามผมไปเรื่อยๆนะครับ ด้วยสินค้าที่ดีที่ผมเล่าไป สินค้าระดับโลกแล้ว ผมมี 2 ตัวที่จะพูดถึงครับ ผลิตภัณฑ์อยู่ 2 ชนิดที่ผมจะกล่าวถึงในวันนี้ ตัวแรกครับเป็นผลงานวิจัยจากสถาบันนิวเคลียร์หรือเคลลี่ของเรา คือเฮโมฮิม เฮโมฮิมมีการวิจัยมาอย่างยาวนานครับ ด้วยการวิจัยถึง 8 ปีนะ ด้วยทุนถึง 4.7 พันล้านเหรียญครับ ในช่วง 20 ปีที่แล้ว และอะโทมี่ได้นำเฮโมฮิมมาจำหน่ายในเกาหลีและจำหน่ายไปทั่วโลก ซึ่งนับถึงตั้งแต่บริษัทอะโทมี่ก่อตั้งในปี 2009 มาจนถึงปัจจุบัน เราจำหน่ายเฮโมฮิมไปมูลค่ากว่า 45,000 ล้านบาทครับ ด้วยยอดขายยอดจำหน่ายขนาดนี้เป็นเครื่องยืนยันแน่นอนครับว่า อะโทมี่เฮโมฮิมของเราเนี่ยเป็นที่ยอมรับในตลาดทั่วโลกเลยครับ อันนั้นดูแลเรื่องสุขภาพของเราครับ อีกตัวหนึ่งอยากเอาใจสาวสวยซึ่งคงนั่งชมวันนี้อยู่พอสมควรครับอยากให้ท่านรู้จักตัวหนึ่งชื่อว่า Absolute Cell Active Skin Care ของเรา ชุดนี้ต้องบอกเป็นชุดนางเอกที่ไม่อยากให้ใครพลาดเลยครับ นะฮะเพราะผมเชื่อว่าสุภาพสตรีทุกท่านคงอยากสวยเป็นอมตะ นะครับแต่ถ้าอายุล่วงเลยแล้ววันนี้ครับรู้จัก Absolute Cell Active Skin Care ท่านจะย้อนวัยได้ 5-15 ปีครับ รายละเอียดของสินค้าตัวนี้คงต้องบอกว่าอยากให้ท่านต้องศึกษาเพราะว่า คีย์สำคัญคือคำว่า Cell Active ที่จะทำให้เราย้อนวัยได้ครับอยากให้สอบถามกับผู้แนะนำว่าอยากรู้จักสินค้าตัวนี้จังนะครับก็สอบถามเพิ่มเติมแต่บอกว่าสาวๆทุกคนอย่าพลาดนะครับเพราะตัวนี้ Absolute ของเรามียอดขายมากกว่าปีละ 3,000 ล้าน และ ขายเป็นหมื่นล้านบาทแล้วครับในปัจจุบันตั้งแต่ออกจำหน่ายมานะฮะ ทั้งสองตัวครับทั้งพระเอกและนางเอกของเราต้องบอกเลยว่า ทำยอดขายมากมายเหลือเกินและมีคุณภาพที่คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆอย่าพลาดนะครับที่จะไป ทดลองทั้งสองตัวครับ แต่วันนี้ในช่วงของแนะนำสินค้านะครับผมเกริ่นไว้นิดหนึ่ง Absolute เนี่ย เป็นครีมบำรุงของเราเป็นสกินแคร์ที่บำรุงผิว แต่อย่าข้ามการทำความสะอาดครับ วันนี้เราจะเน้นเรื่องของ ชุดในการทำความสะอาดผิวนะครับซึ่งอยากให้ทุกท่านได้ติดตามนะครับในช่วงของแนะนำผลิตภัณฑ์ต้องบอกเลยว่าวันนี้เจาะลึกมากๆนะครับในส่วนของการทำความสะอาดผิวก่อนที่เราจะบำรุงด้วยครีมมหัศจรรย์ของเรานี้นะครับ ผมพูดไปแล้ว2ส่วนครับทุกท่าน พูดไปถึงว่าอะโทมี่เปลี่ยนชีวิตและให้โอกาสกับเราโดยให้เรามีรายได้เป็นหลักแสนและหลักล้านได้ ด้วยสินค้าที่มีคุณภาพและจะทำให้ธุรกิจของเรายั่งยืนเพราะสินค้าเราใช้ได้จริง ในราคาที่ทุกคนซื้อได้โดยไม่ต้องกังวล ภายใต้ความสำเร็จตรงนั้นครับ เกิดขึ้นจากประธานทั้ง3ท่านของเราโดยท่านแรกเป็นประธานผู้ก่อตั้งบริษัทอะโทมี่ของเราคือท่านประธานปาร์คฮันกิล ท่านได้ตั้งบริษัทของเราขึ้นมาครับและก็ทำงานอย่างหนักจนบริษัทของเราเติบโตมาอย่างต่อเนื่อง และยังมีประธานอีก2ท่านครับคือท่านประธานคิมแทยอนซึ่งรับช่วงในการดูแลรายละเอียดต่างๆของการบริหารและท่านชเวซึงกลของเราซึ่งเป็นประธานฝ่าย global และก็ดูแลบริษัทร่วมกันทั้ง3ท่าน ต้องบอกว่าจอมยุทธทั้ง3ท่านทำให้บริษัทของเราเติบโต ยังไม่น่าเชื่อครับ ในปีที่ผ่านมาครับ เราได้ขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง ของธุรกิจประเภทเดียวกันในประเทศเกาหลีครับ ในประเทศเกาหลีใต้เราได้ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งครับด้วยยอดขายมากถึง 55,000 ล้านบาทครับ บริษัทของเราเริ่มก่อตั้งในปี 2009 ถึงปีที่แล้ว 2020 ถ้านับอายุถึง 2021 คือปีนี้เรามีอายุเพียงแค่ 12 ปีครับ ด้วย 12 ปีเรามาได้ไกลขนาดนี้ครับทุกท่าน ความไม่ธรรมดาของเราในเรื่องของส่วนต่างๆเนี่ยผมถึงเรียกว่านี่คือโอกาส และทุกท่านครับ ถ้าในระดับ global หรือในระดับโลก ต้องบอกว่า Atomy เป็นอันดับ 11 ของโลกครับ เป็นเครื่องยืนยันได้ชัดเจนว่าเรามาจริงเรามาแน่นเรามาเต็มและเรามาด้วยความตั้งใจ ท่านประธานทั้ง3ท่านได้สร้างสิ่งนี้ ให้เป็นโอกาสที่แท้จริงสำหรับเรา เราก้าวไปสู่บริษัทระดับโลก เราก้าวเข้าสู่สมาพันธ์ขายตรงโลก ซึ่งต้องเป็นบริษัทที่มียอดขายเกินกว่า 1,000 ล้านเหรียญ US หรือ 30,000 ล้านบาท บริษัทเราเป็นที่ยอมรับในระดับโลกครับ นอกจากนั้นครับ จำนวนสาขาของเราทั่วโลกครับ Atomy ของเราก่อตั้งในประเทศเกาหลีใต้และเรากระจายไปใน 19 ประเทศทั่วโลกครับ และในปีนี้นะครับในเดือนนี้แหละนะครับเราจะขยายเข้าสู่ ยุโรปอย่างจริงจัง โดยเราจะเปิดสาขาที่ประเทศอังกฤษ เป็นสาขาที่ 20 ครับ ซึ่งถ้ารวมประเทศเกาหลีแล้วแปลว่า Atomy ของเรามีอยู่ในประเทศทั้งหมด 21 ประเทศ และนอกจากนั้นเรายังมีสมาชิกมากถึง 15 ล้านคน ทั้งนักธุรกิจและผู้บริโภคที่กระจายอยู่ทั่วโลกครับ ที่ผมบอกว่ากระจายอยู่ทั่วโลกเพราะว่า บริษัทของเราเปิดใน 21 ประเทศรวมทั้งประเทศอังกฤษนะครับ แต่ว่าเรายังได้สามารถสมัคร ผู้ที่สนใจจะบริโภคสินค้าของ Atomy และจะเติบโตเป็นสาขาในอนาคตของ Atomy อีก 50 กว่าประเทศ นั่นหมายความว่าการทำธุรกิจของเราครับ เราสามารถที่จะ สร้างจำนวนสมาชิกสร้างองค์กรสร้างธุรกิจของเราได้ใน 70 กว่าประเทศครับ นั่นคือความแข็งแกร่งแข็งแรง วิสัยทัศน์และความจริงความชัดเจนของบริษัทที่ชื่อว่า Atomy ครับ ทีนี้บางท่านอาจจะมีความกังวลครับว่า แล้วเราไม่มีประสบการณ์เลยในธุรกิจเครือข่ายก็ตาม เราไม่เคยทำธุรกิจเลยเราเป็นคนธรรมดาธรรมดาเราเป็นมนุษย์เงินเดือนเราเป็นนักธุรกิจที่ไม่เกี่ยวกับธุรกิจ ลักษณะแบบนี้เลยทั้ง skincare ทั้ง healthcare ทั้งอาหารเสริมอะไรก็แล้วแต่อยากจะบอกทุกท่านว่าไม่ต้องกังวลใดๆเลยครับ เรามีสิ่งที่เรียกว่ากุญแจสู่ความสำเร็จครับนั่นคือระบบที่จะช่วยครับให้องค์กรของเราเติบโตจะช่วยให้ตัวเราเก่งขึ้นจะช่วยให้ ดูแลผู้ที่สนใจธุรกิจ ให้เริ่มเติบโตไปกับเรา นะครับระบบของเรามีอะไรครับ ระบบของเรามีตัวแรกคือ ODS หรือ One Day Seminar เหมือนที่ทุกท่านได้รับฟังอยู่ในวันนี้ครับ One Day Seminar คือ การบอกเล่าครับว่าบริษัทของเราเป็นใคร เป็นอย่างไรบ้างความแข็งแรงบริษัทของเราเป็นอย่างไรบ้างให้ข้อมูลเบื้องต้นเรื่องสินค้าให้ข้อมูลเบื้องต้นเรื่องแผนธุรกิจ และให้ความเข้าใจ บริษัทที่ชื่อว่า ATOMY ครับ นอกจากนั้นครับในทุกๆเดือน เรายังมีระบบที่ชื่อว่า Success Academy Success Academy ก็คือ ที่เรียนหรือสถาบันแห่งความสำเร็จ ของทุกคน เมื่อเราได้เข้า One Day Seminar ได้รู้จักแล้วครับท่านต้องไม่พลาด Success Academy ซึ่งจะมีเดือนละเพียง1ครั้งเท่านั้นเอง Success Academy เราจะเจาะลึกลงไปครับ ว่า เราจะทำความสำเร็จให้เกิดขึ้นเราควรต้องรู้ข้อมูลตรงส่วนไหนเพิ่มขึ้น ทั้งในเรื่องสินค้าเรื่องบริษัทและเรื่องฟังวิสัยทัศน์ มุมมองเพื่อพัฒนาความคิดให้เราสามารถดูแลองค์กรที่เติบโตขึ้นในแต่ละเดือน และไม่เพียงเท่านั้นครับ เรายังมีการประชุมในระดับ global Atomy ในระดับ regional คือในระดับชาติในระดับต่างประเทศครับ เราสามารถเข้าร่วมประชุมที่มีคนประชุมร่วมกันเป็นหมื่นๆคนได้ครับ นี่เป็นจุดหนึ่งที่บอกว่า เราสามารถทำธุรกิจที่ไม่ได้ชวนทุกท่านมาเพียงแค่มาขายของเป็นนักขายแต่ชวนให้ทุกท่านสามารถที่จะ บริหารองค์กรที่ยิ่งใหญ่ของท่านได้โดยไม่ต้องกังวล ธุรกิจที่ผมได้กล่าวไปถึงตรงนี้เนี่ย ผมต้องบอกว่า วันนี้ครับ ภาวะเศรษฐกิจ เล่นงาน ทุกๆท่านจากภาวะโควิดที่เกิดปัญหาขึ้น เรายังบอกไม่ได้ครับว่า โควิด -19 จะจบเมื่อไหร่ แต่วันนี้สิ่งที่ผมเล่าให้ทุกท่านฟังมา ตลอดเวลาช่วง 20-30 นาทีนี้ ต้องบอกว่า เรากำลังได้พบกับโอกาส ที่เป็นโอกาสสำหรับคนธรรมดาธรรมดา เป็นโอกาสสำหรับคนทุกคน ที่มองหาโอกาส ถ้าเรายังมีความหวัง และเรายังคงยืนหยัดเพื่อความหวังและความสำเร็จ ผมอยากให้ทุกท่านได้มอง ได้ตัดสินใจ บางท่านอาจจะฟังข้อมูลใน ODS วันนี้ อาจจะได้รู้สึกว่า เอ๊ะ ดูก็น่าจะเป็นโอกาสได้นะ ผมอยากให้ท่านได้ศึกษา ตัดสินใจได้ศึกษาทำความรู้จัก และใช้เวลากับธุรกิจ Atomy ดู วันนี้ยังไงเราก็ work from home อยู่แล้วครับ Atomy มีเครื่องมือที่จะทำให้ท่านรู้จัก Atomy ได้ลึกขึ้น จากสิ่งที่เรียกว่า Channel Atomy ซึ่งเป็นอีกระบบหนึ่งของเรา ท่านสามารถบอกกับผู้แนะนำของท่านได้ว่า อยากรู้จัก Atomy มากกว่านี้ จะไปดูหรือหาข้อมูลได้ที่ไหนจำคำว่า Channel Atomy นั่นคือเครื่องมือที่สำคัญอีกเครื่องมือหนึ่งครับ สุดท้ายครับกำลังใจที่ผมอยากส่งมอบในฐานะผมเป็นสมาชิกของ Atomy คนหนึ่ง อยากจะให้ทุกท่านได้ลองสัมผัสกับธุรกิจ Atomy ที่มีความมั่นคง เป็นโอกาสและไม่มีความเสี่ยงใดๆ เพียงแต่ท่านตั้งใจและอยากกลายเป็นผู้ประสบความสำเร็จร่วมกับเรา และสิ่งต่างๆที่ผมได้เล่าจะเกิดขึ้นกับทุกท่านเช่นเดียวกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ